أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่รักยิ่งครับกลับมาพูดคุยกันต่อในประเด็นการละหมาดตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอร์สที่ว่าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง การละหมาดแบบไหนที่ใกล้เคียงกับการละหมาดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดมากที่สุดผ่านความเห็นของนักวิชาการชาวซะลัฟที่เป็นที่ ยอมรับของบรรดานักวิชาการนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันกันครับว่า ตัวบทเนี่ยมีพูดไว้อย่างไรบ้างแล้วก็คำอธิบายของตัวบทเหล่านั้นเป็นอย่างไรบ้างย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราไม่ได้ตามที่ตัวบุคคลแต่เราตามในสิ่งที่เขาพูดหากเรามองว่าสิ่งที่เขาพูดน่าจะเป็นสิ่งที่สอดคล้องที่สุดตามกิตาบุลลอฮ์กับตามซุนนะห์เราก็ตามในสิ่งที่เขาพูดนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบว่ามันไม่ใช่เราก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่คือมุสลิมที่แปลว่าผู้ที่ยอมจำนนต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง คือถ้าเรารู้ว่าเราผิดเราก็เปลี่ยน แล้วเราก็ไม่ได้ เชื่อมั่นถือมั่นว่าเราหรืออาจารย์เราจะต้องถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านับตั้งแต่ในยุคของซอฮาบะห์แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ละท่านจะมีความเห็นตรงกันในทุกเรื่องแม้แต่กระทั่งเรื่องของการละหมาดที่เป็นเสาหลักของศาสนาเราก็พบว่าจะมีความเห็นต่างในรายละเอียด ในรายละเอียดนะครับผมก็คือเรื่องฮุกกลมหลักเรื่องวาญิบเรื่อง ฟัดดูอะไรเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วแต่ไปถือว่าในข้อปลีกย่อยอย่างวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันหลังจากที่เราได้คุยกันถึงเรื่องฮุกกลมเฉพาะอิหม่ามจำเพาะอิหม่ามคุยจบกันไปแล้วแล้วเราก็ได้คุยถึงฮุกกลมของมะมุม ที่ว่ามะมุมเนี่ยควรจะยืนตรงไหนของอิหม่ามตอนนี้เรามาคุยถึงอีกประเด็นหนึ่งครับที่เป็นประเด็น ที่มีคำถามเข้ามาบ่อยเช่นเดียวกันแล้วก็มักจะมีข้อสงสัยกันว่าตกลงเนี่ยมะมุมละหมาดคนเดียวได้ไหม แปลว่าอะไรครับเมื่อใช้คำว่ามะมุมแปลว่าต้องมีอิหม่ามไม่งั้นเราไม่ใช้ว่ามะมุมนะเพราะฉะนั้นการที่มะมุมยืนละหมาดคนเดียวหมายถึงยกตัวอย่างครับสมมติว่าพี่น้องบางท่านอาจจะมามัสยิดช้านิดนึง เขาตักบีรเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก่อนหน้าเราเนี่ย เป็นแถวหนึ่ง สอง สามไม่รู้แหละแต่คือก่อนหน้าเราเนี่ยมันเต็มแล้วแถวเต็ม เราควรจะทำยังไงดีระหว่างสองอาจจะมีสองทางเลือกที่ทำกันถูกไหมครับทางเลือกแรกก็คือเราก็ไปยืนหลัง พยายามอยู่หลังแถว แล้วก็ไปดึงคนข้างหน้าให้ลงมาข้างล่างมาอยู่ข้างเรา นี่คือทางเลือกที่หนึ่งเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องยืนคนเดียว กับทางเลือกที่สองโอเคฉันจะไม่ดึง เรามาที่หลังเราก็อยู่คนเดียวนั่นแหละเดี๋ยวพอถึงเวลาถ้ามีใครมาเดี๋ยวเขาค่อยมาต่อฉัน น่าจะเลือกทำอะไรคือตอนนี้อยากรู้นะครับว่าพี่น้องทำยังไงกันบ้างนะครับก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมถ้าท่านใดมีหลักฐานประกอบก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ถือว่าเราเรียนรู้ผ่านหนังสือบิดาตุลมุจตะฮิดวะนิฮาตุลมุกตะซิดซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้บังคับว่า ผู้ที่เรียนหรือผู้ที่ฟังเนี่ยต้องตามอิบนุรุชดรอฮิมะฮุลลอฮ์หรือต้องตามสลัฟท่านหนึ่งท่านใด เราตามความถูกต้องครับมันจะอยู่กับใครเราพร้อมที่จะตาม มาดูหนังสือครับหน้าสามร้อยสี่สิบเจ็ดสำหรับท่านใดก็ตามที่ใช้นุสคอเดียวกับผมนะครับผมอัลมัสอะละตุสซานียะห์ประเด็นที่สองที่ว่าด้วยเรื่องเฉพาะของมามุม ประเด็นที่สองว่าด้วยเรื่องจำเพาะของมามุมอัชมะอัลอุลามะอูอะลาอันนัสซัฟ ฟัลอาวะละ มุรกับฟีฮี นักวิชาการทุกคนมีมติเห็นพ้องอ่าถ้าเกิดใช้คำว่าอิจมานะห้ามค้านเด็ดขาดนะพี่น้องถ้าเรามั่นใจว่านั่นคืออิจมาฮารอมเลยนะห้ามค้านมติอิจมาเด็ดขาด แล้วอิจมาเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะไม่มีทางถูกลบล้างด้วยกับอิจมาใหม่อันนี้เป็นประเด็นของอุซูลุลฟิกครับท่านที่เรียนอุซูลุลฟิกก็จะคุ้นเคยกันดีแต่ท่านใดยังไม่ได้เรียนก็ ต้องศึกษาอุซูลุลฟิกแล้วเพื่อที่เราจะได้เข้าใจทำไมอิจมาถึงห้ามค้านและทำไมอิจมาถึงไม่ขัดกันเองมีเหตุผลมีคำอธิบายชัดเจนครับคนไม่รู้ก็จะไม่รู้คนที่ได้ศึกษามาก็จะเข้าใจ เพราะฉะนั้นอย่าให้ความโง่ของตัวเองมาปฏิเสธสัจธรรมอันนี้ที่ผมเตือนทั้งตัวผมแล้วก็พี่น้องที่ผมรักทุกท่านครับผม นักวิชาการในอิจมาเลยนะว่ายังไงก็ตามเนี่ยแถวแรกเนี่ย เป็นแถวที่ดีที่สุดแน่นอนครับก็พูดถึงผู้ชายถูกไหมครับ ก็เป็นตอนเนี้ยพูดถึงประเด็นของมะมุมไงคือถ้ามะมุมมาละหมาดกับอิหม่ามปุ๊บแถวแรกเนี่ยดีที่สุด วะกะซาลิกะตะรอสุสซุฟูฟวะตัสฟียะตวะตัสวียะตุฮาลิซุบูติลอัมบิซาลิกะอันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันครับกับการจัดแถว ให้ตรงแล้วก็ให้ชิด ไม่มีคีลาฟในหมู่นักวิชาการในรุ่นอดีต ว่าเป็นแบบอย่างจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าจะมีเป็นประเด็นคีลาฟก็คือคนยุคหลังนะครับที่เขาไม่ยอมที่จะชิดแถวกันซึ่ง เหตุผล อะไรผมไม่รู้เหมือนกับว่ารักษาโซนตัวเองอะโซนของฉันห้ามคนอื่นมายุ่งเกี่ยวคือถ้าเราจะไปติดเขาก็จะหลบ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 ไปเรื่อยๆนะครับผม ขอให้รู้ไว้นะครับว่า เอ่อซะลัฟนะครับชาวซะลัฟเนี่ยเขาเห็นพ้องกันนะครับว่าจัดแถวเนี่ยแถวต้องชิดแล้วก็ต้องตรงคือไม่ใช่เบี้ยวงดโค้งเป็นงูกินหางนะซึ่งเป็นหน้าที่ของอิหม่ามที่ต้องมาบอก กับมะมูมว่าจัดแถวให้ตรงนะแล้วก็จัดแถวให้ชิดนะ อันนี้คือเป็นแบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนละหมาดเพราะละหมาดญะมาอะห์เนี่ยผลบุญของการเป็นกลุ่มเนี่ยทั้งกลุ่มต้องช่วยกัน ไม่งั้นเขาไม่เรียกญะมาอะห์นะครับผมละหมาดญะมาอะห์ต้องช่วยกันทั้งกลุ่มคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอย่าได้เว้นช่องว่างให้ชัยฏอนมันเข้ามาแทรกเพราะถ้าชัยฏอนแทรกมันก็จะเกิดความแตกแยกในหมู่พวกท่านก็แปลว่าถ้ามีจุดไหนที่ด่างพร้อยอ่ะเดือดร้อนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับบางท่านจะบอกอาจารย์แล้วละหมาดระหว่างเสาล่ะในเรื่องของอิบนุรุชรู้สึกน่าจะไม่มีพูดถึงแต่ถ้ามีโอกาสอาจจะหยิบยกมาคุยกันบ้างนะครับวัลลอฮุอาลัมนะครับผม กลับมาที่หนังสืออิบนุรุชครับผมงั้นตกลงเนี่ย ที่ไม่มีคีลาฟอะนะแถวแรกดีที่สุดอ่าสำหรับผู้ชายแล้วก็แน่นอนครับในเรื่องการจัดแถวต้องมีตรงแล้วก็ชิดเวลาการละหมาดใช่ไหม วัคตะลฟูอิซาศ็อลลาอินซานุนคัลฟัลคัลฟัสซัฟ วะฮดะฮู ตอนเนี้ยมีประเด็นคีลาฟมีความเห็นต่างครับในกรณีที่มีผู้คนมีมนุษย์สักคนนะนะไม่ใช่ยินบางทียินมาละหมาดกับญะมาอะห์มุสลิมอาจจะมีเรารู้ไม่รู้อีกเรื่องนึง แต่ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยมาละหมาดเนี่ยหลังแถวคือมันมีแถวแล้วแถวนึงแถวนึงเนี่ย เต็มไม่เต็มว่ากันอีกเรื่องแต่ถ้าเกิดมีใครก็ตามมาไม่ยอมไปทำให้แถวเต็มหรือแถวมันเต็มเขาเลยไปไม่ได้แล้วเขามาละหมาดคนเดียวเนี่ย ใช้ได้ไหม ละหมาดใช้ได้ไหมนี่คือประเด็นของจุมฮุร คือถ้าบอกใช้ไม่ได้ก็แปลว่าที่คนนั้นละหมาดต้องมาละหมาดใหม่ เพราะถือว่าชะมาของเขาใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ได้ก็ต้องมีคำอธิบาย วัลจุมฮูรุอะลาอันนะศอลาตะฮู ตัจซี จุมฮูรครับนักวิชาการส่วนใหญ่ไม่ใช่อิจมานะนักวิชาการส่วนใหญ่ครับมองว่าละหมาดถือว่าใช้ได้ ต่อให้ยืนคนเดียวหลังชะมาอะห์ที่มีแถวเต็ม ละหมาดใช้ได้ครับซึ่งอิหม่ามอามัดก็พูดเช่นนี้ด้วยเช่นนี้ด้วยนะครับผมซึ่งหายากนะอย่างที่บอกในหนังสืออิบนุรุชที่จะยกทัศนะของอิหม่ามอามัดบินฮัมบัลรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับผมวะอบูซรวะญะมาอะห์ซึ่งส่วนใหญ่ถ้ายกทัศนะของอิหม่ามอามัดก็จะยกทัศนะท่านอื่นที่ไม่ได้อยู่ในมัซฮับที่เป็นที่แพร่หลายในยุคนั้นสามมัซฮับที่ว่านะครับผม เออขอมาครับเอ่อ อีกทีอีกทีผมเว้นวรรคผิด จุมฮูรเนี่ยบอกว่าละหมาดใช้ได้ในขณะที่มัซฮับอิหม่ามอะห์มัดกับอบูซุรแล้วก็กลุ่มของท่านเนี่ยมองว่าละหมาดใช้ไม่ได้ อิหม่ามอะห์มัดมองว่าใช้ไม่ได้นะครับผม มัซฮับอะห์มัดอิซาศ็อลลารอกะกามิละฟะศอลาตุบาติละอัมมาอิซารอกะดูนะศอฟซุมมะดับบะรอกิอันลิยดคุลอัศศอฟเอาอายะติอาคอรฟะยกุฟุมาฮุฟะศอลาตุซอฮีฮะ เขาบอกว่าในกลุ่มของมัซฮับอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยแยกประเด็นนะ แยกประเด็น คือนักวิชาการที่บอกว่าถ้าคุณละหมาดคนเดียวหลังซอฟที่เขามีแถวอะแล้วคุณมาละหมาดคนเดียวเนี่ยเขาบอกว่าละหมาดคุณใช้ไม่ได้ยกเว้นในกรณีที่ว่าคุณสามารถไปอุด ช่องแถวข้างหน้าได้คือบางคนตักบีรข้างหลังไง ตักบีรข้างหลังอัลลอฮฺอักบัรอยู่คนเดียว แล้วพอรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวนั่นแน่แล้วเห็นแถวหน้ามันพอจะมีช่องที่จะแทรกได้ แล้วเขาเข้าไปแทรก อิหม่ามอะห์มัดถือว่าละหมาดใช้ได้การเคลื่อนไหวนั้นก็ใช้ได้ด้วย หรือตอนแรกละหมาดคนเดียวตักบีรอัลลอฮฺอักบัรผ่านไปแล้วรอกะหรือผ่านไปเท่าไหร่ก็ตามแล้วมีคนมาละหมาดข้างเรา กับอิหม่ามคนเดิมเนี่ยแล้วมีคนมามาอยู่ข้างเราละเราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็ถือว่าละหมาดนั้นใช้ได้ งั้นสรุปประเด็นนะครับ ตอนนี้ที่นักวิชาการคีลาฟกันก็คือว่าถ้าเราไปละหมาด กับญะมาอะห์ แล้วญะมาอะห์นั้นไม่เหลือที่ให้เราเข้า หรือเราอาจจะไม่อยากเข้าไปเองแล้วเรามาละหมาดคนเดียว นักวิชาการมาพูดคุยกันว่าละหมาดที่ละหมาดคนเดียวใช้ได้ไหมมันถือว่าเป็นญะมาอะห์ไหมเพราะญะมาอะห์มันต้องเป็นแถวอยู่คนเดียวมันไม่ใช่แถวใช้ได้หรือใช้ไม่ได้จุมฮุรบอกใช้ได้สิ ใช้ได้ ดีไม่ดีเดี๋ยวคุยกันอีกเรื่องนึง แต่คือละหมาดก็ใช้ได้ก็ตักบีรก็ตามอิหม่ามก็ทุกอย่างครบถ้วนมันก็ใช้ได้มันก็จบ ส่วนมัซฮับอิหม่ามอามัดบอกว่าไม่ได้นะไม่ได้มันต้องญะมาอะห์มันก็ต้องอยู่เป็นญะมาอะห์สิ ญะมาอะห์มันก็ต้องอยู่เป็นญะมาอะห์ เช่นเดียวกับประเด็นที่บอกว่าละหมาดชิดไม่ชิดเหมือนกัน ฮุกกลมเดียวกันก็คือจุมฮุรบอกว่าถ้าไม่ชิดเนี่ยโอเคละหมาดใช้ได้ละหมาดไม่เสีย แต่ความประเสริฐมันจะลดไป ความประเสริฐจะลดไป ในขณะที่บางทัศนะก็มองว่าไม่ได้ต้องชิดอย่างเดียวก็อันนี้ก็เป็นประเด็นถ้ามีโอกาส อาจจะได้คุยกันทีนี้ครับทำไมนักวิชาการคีลาฟย้ำนะครับนักวิชาการไม่ใช่ว่าตั้งธงก่อนแล้วมาหาหลักฐาน support ท่านมีหลักฐานท่านศึกษาหลักฐานแล้วท่านถึงจะมีทัศนะ สาเหตุครับซะบะบุอิคติลาฟุฮุมซะบะบุอิคติลาฟิฮิมอะครับอิคติลาฟุฮุมฟีตัสนียะฮะดีษวาบิซอประเด็นก็คือว่าหะดีษนะมีพูดถึง แต่ประเด็นก็คือหะดีษเนี่ยซอฮีฮ์หรือไม่ซอฮีฮ์ นักวิชาการเสียงแตกเนี่ยครับบางส่วนก็บอกหะดีษนี้ซอฮีฮ์ถ้าซอฮีฮ์ปุ๊บฮุกกลมอย่างนึง อีกกลุ่มหนึ่งบอกไม่ซอฮีฮ์ฮุกกลมก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มีทัศนะที่สามที่มองว่าหะดีษเนี่ยซอฮีฮ์นะแต่ความหมายเป็นแบบนี้แปลว่ามี หะดีษบทเดียวเนี่ยมีการตีความถึงสามแบบ ด้วยกับหะดีษบทเดียว บางคนบอกอันไหนตามนบีล่ะก็นี่ไงเขาก็เลยมาดูว่าไหนตามนบีเขามาศึกษามาถกกันนี่ ไม่ใช่ว่าถ้าอาจารย์ฉันพูดนั่นแหละคือตามนบีอาจารย์คนอื่นพูดไม่ตามนบีอันนี้อันนี้ เป็นความโง่เขลาล้วนๆนะครับผมก็ขอรับคุ้มครองพวกเรารอดพ้นจากการเป็นกลุ่มที่หลงผิดหลงงมงายครับ ขอดุอาเยอะๆพี่น้อง ผมก็กลัวกลัวว่าตัวเองจะหลงผิดก็ต้องขอดุอาบ่อยๆขอให้ตัวเองเป็นกลุ่มที่หลงผิด วะมุคอลฟะอัลอามันละฮูก็คือประเด็นตอนนี้คีลาฟก็คือมันมีตัวบทพูดถึงเป็นหะดีษจากวาบิซอจากท่านวาบิซอเนี่ย ที่ว่า เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันเอาสรุปประเด็นก่อน ประเด็นก็คือหะดีษจากวาบิซอเนี่ยซอฮีฮ์ไม่ซอฮีฮ์แล้วถ้าซอฮีฮ์เนี่ย ความหมายจะเป็นยังไงอันนี้คือประเด็นที่มีคีลาฟแล้วในขณะเดียวกันครับเท่าที่มีทำทำกันมาเนี่ยมันก็ค้านกับหะดีษวาบิซอด้วยนะงั้นจะรวมกันยังไงหรือจะตัดสินกันยังไง หะดีษวาบิซอเนี่ยอ่ะเรามาดูเชิงอ่านนิดนึงเลขสามนะฮุวาวาบิซอบินมะบัดบินมาลิกอัลอาซาดีอบูซาลิมละฮูซุฮบะวะนัศลหะดีษอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรออารัจุลันยุศ็อลลีคัลฟัสซัฟอัลวะฮดะฟะมะเราะฮูอัยยุอีดครับ ประเด็นครับหะดีษ เนี่ยฮุวะอันฮุกอละอิสลามลาศอลาตะลิกออิมคัลฟัสซัฟฟี ท่านวาบิซอเนี่ยเป็นซอฮาบะห์ท่านรายงานหะดีษจากนบีบอกว่าท่านนบีกล่าวว่าไม่ถือว่าเป็นการละหมาดสำหรับใครก็ตามที่ยืนคนเดียวอยู่หลังแถว อ่ะมีหะดีษ จากท่านวาบิซออาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ซึ่งบางท่านก็บอกหะดีษเป็นหะดีษมุตตอริบเป็นหะดีษที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเป็นหะดีษที่สายรายงานมีปัญหาซึ่งก็ว่ากันไป แต่ประเด็นก็คือ ความหมายของหะดีษก่อนหะดีษนี้ท่านนบีระบุชัดเจนว่าใครก็ตามยืนละหมาดคนเดียวหลังแถวเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการละหมาดลาศอลาตาไม่ถือว่าเป็นการละหมาด อิหม่ามชาฟีมองว่าไงครับอิหม่ามชาฟีมองว่าถ้าหะดีษบทนี้ซอฮีฮ์มันก็จะค้านกับหะดีษที่ซอฮีฮ์กว่า ที่มีการบอกว่าท่านนบีมุสลิมนำละหมาดกับท่านอามัสท่านอานัสจำได้ใช่ไหมครับที่ท่านนบีละหมาดกับท่านอานัสท่านอานัสยืนข้างท่านแล้วก็มีหญิงชราที่ยืนคนเดียวเนี่ย อันนั้นก็ยืนคนเดียวนี่เขาก็ละหมาดก็ยังใช้ได้ไม่ใช่เหรอ ในขณะที่อิหม่ามอามัดครับมองว่าไงครับหะดีษวาบิซอเนี่ยซอฮีฮ์ เพราะฉะนั้นเมื่อซอฮีฮ์ความหมายตรงๆละหมาดใช้ไม่ได้ก็คือใครอยู่คนเดียวหลังซอฟใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ในขณะที่ คือตอนเนี้ยมีมัซฮับอิหม่ามอามัดซึ่งเป็นชาวหะดีษที่อิบนุรุชยกมาในประเด็นนี้เนี่ยเพราะถือว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหะดีษคืออิหม่ามอามัดถือว่าหะดีษบทเนี่ยซอฮีฮ์ ในขณะที่นักหะดีษบทท่านอื่นๆเนี่ยมองว่าหะดีษบทเนี่ยมุตตอริบอัลอิสนาดก็คือสายรายงานเนี่ยเชื่อถือไม่ได้สายรายงานมีปัญหามีความคลาดเคลื่อนมีความคลุมเครือ ก็แปลว่าเสียงแตก เสียงแรกอิหม่ามอามัดมองว่าหะดีษนี้ซอฮีฮ์แปลตามที่เข้าใจก็คือละหมาดใช้ไม่ได้ ส่วนเสียงที่สองมองว่าหะดีษเนี่ยมันไปค้านกับหะดีษบทอื่นที่ซอฮีฮ์กว่าแล้วหะดีษก็มีความน่าเชื่อถือต่ำด้วย ก็เลยมองว่างั้นไม่ถือนำมาปฏิบัติเมื่อไม่มีตัวบทก็แปลว่าการละหมาดนั้นต้องใช้ได้วะตัจจัลจุมฮูดซึ่งจุมฮูดยกหลักฐานด้วยที่บอกว่าละหมาดใช้ได้เนี่ยจุมฮูดยกหลักฐานจากอบีบักกะเราะห์ จากท่านอบีบักกะเราะห์เมื่อกี้เป็นวาบิซอนะครับท่านอบีบักกะเราะห์ครับพี่น้องจำได้ไหมผมสรุปหะดีษให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน หะดีษของท่านอบูบักรอันนาฟียบินฮาริสบินอัลกัลดะห์อัสซะกอฟีนะครับอยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามอามัดอบูดาวุดนะซาอี มีหลายสารานเยอะนะครับผมอยู่ในบันทึกเยอะแยะมากหะดีษซอฮีฮ์แล้วก็พี่น้องหลายท่านน่าจะเคยได้ยินบ่อยที่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ท่านนบีมุสลิมทำการละหมาด แล้วทีเนี้ยท่านอบูบักเราะห์เนี่ยครับผมท่านมาละหมาดไม่ทันไง แล้วเห็นนบีรุกัวเรียบร้อยแล้ว เห็นท่านนบีรุกัว พอเห็นท่านนบีรุกัวปุ๊บ ท่านอบูบักรเนี่ยรุกัวมาตั้งแต่ก่อนเข้าซอฟเลย ตักบีรอัลลอฮฺอักบัรแล้วก็รุกัวเพราะกลัวจะพลาดผลบุญของรอกาแรกกับท่านนบีมุสลิมก็เลยรุกัวเลยพอรุกัวเสร็จปุ๊บมันไม่ได้อยู่ในแถวไง <coughs> ท่านก็ค่อยๆกระดึบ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 เข้าไปในแถว ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็น หะดีษนี้ซอฮีฮ์ชัดเจนครับ ท่านนบีบอกว่าไงครับท่านนบีไม่ได้บอกเลยว่าให้เขาละหมาดใหม่ ท่านนบีเพียงแต่บอกว่า ซาดะกัลลอฮุฮิรซันวะลาตะอุด ขอพระอัลลอฮ์เพิ่มพูนให้ท่านมีความ มุ่งมั่นให้มากกว่านี้คือให้มาทันซอฟแรกให้มาทันรอกาแรก วะลาตะอุดอย่าทำอีกนะ ประเด็นมีสองอย่าง ประเด็นในหะดีษบทนี้นะครับอย่างน้อยมีสองอย่างอย่างแรกท่านนบีไม่ได้สั่งให้ท่านละหมาดใหม่ทั้งๆที่ท่านตักบีรนอกแถว อยู่คนเดียวนอกแถว แล้วทั้งที่ท่านค่อยกระดึบกระดึบกระดึบเข้ามาในแถว ประเด็นแรกท่านนบีไม่ได้บอกให้ละหมาดใหม่ประเด็นที่สองท่านนบีบอกว่าอย่าทำอีก หะดีษบทนี้ครับนักวิชาการก็ให้คำอธิบายที่เสียงแตกเช่นเดียวกันบางส่วนก็บอกว่าไม่ให้ทำอีกแปลว่าเคสเนี่ยยกเว้น แต่ที่เหลือฮารอมห้ามทำอีก บางส่วนก็บอกว่าถ้าจำเป็นต้องทำคนนี้ก็ต้องทำตั้งแต่คนนี้แล้ว แต่ที่ท่านนบีบอกอย่าทำอีกก็คือไอ้พฤติกรรมที่ว่าค่อยๆกระดึบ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 เนี่ยอย่าทำอีกแต่คือการละหมาดคนเดียวนอกแถวเนี่ยถือว่าไม่เสียเพราะฉะนั้นพี่น้องเห็นไหมครับมันอยู่ที่การตีความ ของนักวิชาการที่มีต่อตัวบท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตามนักวิชาการที่ไม่เข้าใจภาษาเลยไม่รู้เรื่องของอุซูลุลฟิกเลย การตีความของเขาพี่น้องว่ามีความน่าเชื่อถือไหมล่ะต่อให้เขาพูดอร่อยแค่ไหนก็ตามนะแต่ถ้าเกิด ตอนเนี้ยมันต้องอาศัยการตีความแล้วไงแล้วที่คีลาฟกันเยอะๆแยะๆที่ด่าหน้าชี้หน้าด่ากันเนี่ยมันก็เกิดจากการตีความซะส่วนใหญ่ แต่มันกลับกลายเป็นว่าการตีความของอาจารย์ข้าเนี่ยถูกที่สุดและนี่คือตามซุนนะห์การตีความของอาจารย์คนอื่นเนี่ยไอ้พวกนั้นมันเป็นพวกที่ไม่เอาซุนนะห์ เอ่อเอาตรงไหนมาตัดสินเลยอันนี้คือประเด็นที่น่าสนใจนะคือคนพูดไม่ได้รู้อาหรับเลย เพียงแต่ว่าชอบอาจารย์คนเนี้ย แล้วอาจารย์อธิบายมามันฟังแล้วมันเขามองว่ามันใช่ โดยที่มันเป็นการตีความคือบางทีแยกไม่ออกระหว่างตีความกับตัวบท เราตีความมาแล้วบอกมันชัดเจนแล้วอันเนี้ยถูกต้องที่เหลือต้องผิด เรื่องฟิกบ้านเราต้องคุยกันอีกเยอะครับขยันกันอีกหน่อย ไม่ใช่แค่มีความปรารถนาดีแล้วก็ไปไล่ ผ่าตัดหัวใจชาวบ้านให้เขาตายกันหมดเนี่ยนะครับระวังครับพี่น้อง มันเป็นอามานะห์ที่ต้องรับผิดชอบนะ ทีเนี้ยก็แปลว่าหะดีษวาบิซอกับหะดีษบักท่านอบูบักรอเนี่ยเหมือนจะค้านกันหะดีษอบูบักรอคือนบีบอกว่าไม่ต้องละหมาดใหม่แต่หะดีษวาบิซอเนี่ยบอกว่าไม่ถือว่าเป็นการละหมาด ผมสรุปให้พี่น้องฟังง่ายๆอย่างนี้ครับผมเผื่อพี่น้องบางท่านจะจะงงจะมึนนะครับผมสรุปง่ายๆก็คือว่าตอนเนี้ยนักวิชาการบอกว่ามีหะดีษสองบทใช่ไหมบทหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มองว่าเป็นมุตตาริบเป็นหะดีษที่เชื่อถือไม่ได้ที่นบีบอกว่าใช้ไม่ได้ละหมาดใช้ไม่ได้ เมื่อไม่มีตัวบทที่บอกว่าละหมาดใช้ไม่ได้แล้วมีตัวบทเกี่ยวกับท่านอบูบักรอที่ว่าเนี่ยมีการกระดึบกระดึบมาเนี่ยและนบีไม่ได้สั่งใช้ให้ละหมาดใหม่ก็ต้องแปลว่าละหมาดคนเดียวหลังแถวใช้ได้จุมฮุดมีทัศนะมีเหตุผลอีกหนึ่งเหตุผลครับ ที่เขาบอกว่าทำไมละหมาดถึงใช้ได้แล้วเขาไม่ เขาบอกว่าไม่ควรที่จะไปดึงคนข้างหน้าลงมา เพราะอย่างที่บอกบางคนพอละหมาดคนเดียวปุ๊บอยากได้ผลบุญเป็นซอฟไปดึงแถวหน้ามา <coughs> จุมฮุดมองว่าไงครับการที่คุณไปดึงแถวหน้ามาเนี่ยคุณสร้างให้เกิดช่องว่างในแถวหน้าคือคุณทำลายความสมบูรณ์ของซอฟแรกแล้ว เพราะฉะนั้นจุมฮุดก็จะมองว่าไม่ควรที่จะไปดึงใครลงมามายืนข้างเรา อย่างที่ผมบอกเป็นประเด็นที่ว่าอิจติฮาดียะห์เป็นการวินิจฉัยซึ่งก็มีเสียงแตกบางส่วนก็บอกว่าดึงมาเพื่อทำให้เราสมบูรณ์ถือว่าเป็นความจำเป็นช่องว่างตรงนั้นก็ช่วยช่วยกันอุดละกัน นักวิชาการมีความเห็นที่หลากหลายมากซึ่งอิบนุรุชด์รอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยไม่ได้อธิบายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่ามันเริ่มที่จะเป็นการตีความล้วนๆแล้วคือตัวบทมีแค่ประมาณนี้แหละ ตัวบทมีแค่ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นการตีความของนักวิชาการเพราะฉะนั้นจงเลือกนักวิชาการที่เรามั่นใจในความรู้ความสามารถของเขาจริงไม่ใช่แค่ที่เราประทับใจในวาทศิลป์ของเขา ก็เตือนตัวผมแล้วก็เตือนพี่น้องที่รักครับงั้นสรุปครับมะมุม ยืนคนเดียว หลังซอฟได้หรือไม่วัลลอฮุตะอาลาอาลัมครับก็คือละหมาดได้อย่าไปดึงแถวหน้าขึ้นมาให้เสีย แล้วก็หวังว่าอินชาอัลลอฮ์จะมีคนมาต่อเราถ้าไม่มีก็ก็ถือว่าละหมาดตามนั้นเพราะพวกเราไม่บังคับใครเกินความสามารถครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัมก็สรุปประมาณนี้นะครับผมถ้าใดมีคำถามมีข้อสงสัยมีการแลกเปลี่ยน ยินดีครับผมยินดีครับผมก็สำหรับท่านที่สลามนะครับมาชาอัลลอฮ์บางท่านนี่คืออึดมากนะครับผมตั้งแต่ช่วงแรกยันช่วงสุดท้ายนะครับผม พี่วันนี้สลามมาวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อาบดินคานเชียงรายชัดเจนบารักัลลอฮุฟีกุมแล้วก็คุณซาฟีนิยม เอ่อนี่มาจากซอฟีผมก็ใจรับชมอยู่บารักัลลอฮุฟีกุมคุณชาริอะห์รับฟังต่อค่ะบารักัลลอฮุฟีกุมขออัลลอฮ์เมตตาพวกเราทุกคนแล้วก็ขอให้สิ่งที่เราทำนั้นอยู่ในตาชั่งที่ดีงามครับเช่นเดียวกับคุณนัสซาดะสลามาก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอย่างที่บอกท่านใดผมไม่เห็นข้อความขอมาอัฟอีกครั้งหนึ่งขอ เอ่อ ยกโทษให้ผมด้วยนะครับยกโทษให้ผมด้วยถ้าเกิดว่าผม สร้างความไม่สบายใจหรือว่าทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรือล่วงเกินผู้ใดไปนะครับผมแต่ก็อัลฮักอยู่ก่อนแล้วก็พูดตามสัจธรรมตามความจริงที่เราศึกษาที่เราเชื่อมั่นนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมั่นและนี่คือทัศนะของนักวิชาการชาวสลัฟที่ถูกบรรจุไว้ในหนังสือวิดายะตุลมุจตะฮิดวะนิฮาตุลมุกตะซิดและนี่คือสิ่งที่เราเอามาพูดคุยแล้วก็มาศึกษากันเพื่อที่เราจะได้ทำตัวเป็นบ่าวที่พวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากที่สุด อย่าลืมครับหนึ่งในฮิกมะห์ของคีลาฟก็คือเพื่อที่เราจะได้ ทุ่มเท ไม่ใช่เพื่อที่เราจะได้ตาบอด หนึ่งในฮิกมะห์ของการคีลาฟนะเพื่อที่เราจะได้เห็นประเด็น แล้วเพื่อจะได้ทุ่มเทเพราะถ้ามันไม่มีคีลาฟมันไม่มีการทุ่มเทพี่น้อง พอมีคีลาฟปุ๊บมันก็เลยจะมีการทุ่มเท อย่ามีคีลาฟแล้วก็ตาบอดอันนี้ก็ขอฝากไว้ครับเตือนพวกเราทุกคนครับขอดุอาจากพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสูงผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับ ให้เราเห็นสิ่งที่ถูกเป็นสิ่งที่ถูกให้เราทำมันให้เราสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ผิดให้เราออกห่างจากมันขอให้เรานั้นอยู่บนทางนำที่ถูกต้องของพระองค์ทางนำของกลุ่มบุคคลที่พวกเรารักไม่ใช่ทางนำของกลุ่มคนที่พวกนั้นโกรธกิ้วหรือกลุ่มคนที่พวกเขานั้นหลงผิด คุณนุกรุณศรีแสงนะครับสลามาวันคุณสลามุตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณมากครับที่ เข้ามา ร่วมสร้างบรรยากาศสร้างสีสันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้น่าจะพูดคุยกันหอมปากหอมคอแต่เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้กลับมาคุยกันก็ ตกลงกันก่อนนะครับว่าอินชาอัลลอฮ์เราล็อกกันหลวมๆประมาณอังคารพุธพฤหัสซึ่งก็แล้วแต่นะครับบางวันอาจจะสองเนื้อเรื่องบางวันอาจจะเนื้อเรื่องเดียวบางวันอาจจะสามก็ ช่วงนี้เราหมุนเวียนระหว่างตัฟซีรสุเราะตุลฟัจร์แล้วก็ ดูอาบ้านมุสลิมกับอันที่สามก็จะเป็นฟิกมุกอรอนของอิบนุรุชดอัลลอฮ์ก็หมุนเวียนกันไปถ้าอันไหนจบแล้วก็คงจะได้เอาคอร์สเดิมๆที่ยังไม่จบเอามาต่อให้จบอาจจะเป็นครอบครัวสุขสันต์ หรือว่า ประวัติท่านนบีมุสลิมที่เราเกือบจะจบแล้วนะครับครับพี่น้องท่านใดมีข้อคิดเห็นเสนอแนะ พูดคุยกันได้ครับทักมาได้ครับอยากให้มีอะไรยังไงอยากตัดอะไรออกหรืออยากจะเป็นยังไงก็ลองดูพอจะช่วยได้ตรงไหนได้ก็ยินดีครับผม สำหรับวันนี้ครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิ กะวะอะตูบุอิลัยฮิ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ